ครัับนรันนันรันลูกสาวลูกชายที่ได้รับรางวัลมาข้างหน้าวพี่ปูข้าวบนเลยครับโหวันนี้แฟนพี่ปูก็หลายคนเลยครับปกติพี่ปูไม่ให้แฟนนะครับเอาฝันรันมาฝันรันลูกสาวลูกชายเลยลูกมาเลยครับข้างนเลยครับข้าับนักเพ่งลูกที่สองไประยะ8กิโลเมตรนะครับค่ะเนี่ มินิสาี่มืครับตับที่หที่ห้าายหญิงนะครับต,บตบัผมแดงเลยครับพี่มินิสามที่รางวัลน,นะครับเป็นรางวัลพี่เป็นที่การสามคนส,สามไทยทันจดหนึ่งได้มอบรางวัล วิ่งดีได้ที่อะไรนะครับที่สองครับโอที่สองครับเป็นไงบ้างครับเหนื่อยค่ะเหนื่อยแลคะมาจากที่ไหนนะครับมาจากชุมแสงค่ะจังหวัดนครสวรรค์นครสวรรค์นะครับเป็นนักวิ่งมืออาชีพไปแล้วที่สองคะเด็กสมัครเล่นเรือสมัครเล่นเรือพาร์ทครับผมลักสันสุนะครับครับชนกจัลิตตีนครสวครับที่ต่อไปลำดับที่สามนะคะเด็กชายชลิตจันยิ้มนะคะโรงเรียนปีนชู่มตาดีนะครับนครสวรรค์ ครับอายุประมาณ40คสิบเลพี่40นะเลี้ยงครับพี่50าปียิงก้านสายมือเลยครับพี่ครานอันนี้สอนอสอนอหนึ่งครับสวัสดีครับอร่อยครับครัขอบคุณที่มาแตกทานครับพวกขนมพวกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอร่อยอะไรลองชิ้งไหม วิ่งทั่วไปเนาะวิ่งทั่วไปค่ะผมว่าจะถึงก็น่ะใจตัวเองไว้ก่อนคนาะผมสุดยอดครับสวัเดีครัเราเลี่ยงเาเหลี่ยง ngày luôn <-man> nháy nháy sốt liền <-man> nhảy sốt liền <-man> nhảy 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 nhảy

กิโลเมตรนุ่นอายุ60ปีขึ้นไปชาลำดบบที่4นะคะนายมนตรีอน,น,นุวัลยพันธ์นะครับสำหรับลักวิ่งท่านใดขอบคุณท่านตำรวจอ้าววนสิบป,ปีจริงครับโอ้โหพี่เก่งมากครับโอ้ดีพยา,านนบาล